เรียนตัดต่อจบแล้วจะทำได้ไหม หลายคนกังวลใจนะคะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็น มันยากอะ่ะ ฉันไม่เคยทำมาก่อนอะ่ะ ฉันเพิ่งจะเริ่มต้นอะ่ะทำยังไงดี หลายคนมีความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ เริ่มกังวลเริ่มสับสน ครูแหม่มอยากจะบอกว่าครูแหม่มเองก็ผ่านจุดๆนั้นมาก่อนนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์เลย ไม่เป็นอะไรเหมือนกัน เหมือนกับใครหลายๆคนที่เริ่มต้นออนไลน์ในวันนี้ เพราะว่าครูแหม่มก็เริ่มจากคนที่ไม่รู้เรื่องออนไลน์มาก่อน แต่ทำไมวันนี้ครูแหม่มถึงสามารถสร้างตัวตนจนมีคอร์สออนไลน์จนมาเป็นโค้ชเป็นครูออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็มีลูกศิษย์ทั้ง private coaching แล้วก็แบบคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ นั่นมาจากสิ่งเดียวเลยคือครูแหม่มลงมือทำวันนี้นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณทำไม่ได้ทำไม่เป็น คุณลงมือทำแล้วหรือยัง ถ้าวันนี้คุณลงมือทำคุณทำได้แน่นอน แต่คนที่บอกว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น ยากนั่นคือคนที่ยังไม่ได้ลงมือทำแค่นั้น แค่คุณตัดสินใจและลงมือทำและยืนหยัดมันอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ คุณก็ทำได้ เพราะคุณแหม่มเป็นคนหนึ่งที่ยืนหยัดมา ไม่เคยมีสักวันหนึ่งที่จะไม่ไม่ทำคลิปอะทำทุกวันลงทุกวันต่อเนื่องสม่ำเสมอเป็นปีนะคะ มันเป็นแบบแบบนี้จริงๆทุกๆวันมันจึงเกิดผลลัพธ์ เพราะว่าคนเนี่ยเวลาที่เขาจะมาซื้อสินค้าของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าเป็นคอร์สออนไลน์เนี่ยเขาไม่ได้ดูคุณแค่วันเดียว บางคนอาจจะดูเป็นยาวเป็นปีก็มีนะคะ อย่างลูกศิษย์ของครูแหม่มเนี่ยก็มีหลายคนที่แบบว่าแอบดูเราอยู่ตั้งนานนะคะ ไม่ได้มาสมัครตั้งแต่ตอนแรกที่ครูแหม่มเปิดคอร์สด้วย แอบดูมาแบบว่าดูดูเหมือนกับว่าดูเราตั้งแต่วันเริ่มต้นก็มี ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นครูออนไลน์ด้วยซ้ำนะคะ ก็มีจนวันนี้พอเรามาเปิดคอร์ส แล้วเขาเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นเราเห็นเราบ่อยๆ เขาจึง ตัดสินใจกล้าที่จะจ่ายเงินกับเรานี้นะคะ ถ้าคุณกำลังกังวลคุณแหม่มเข้าใจเลยว่าถ้าเกิดคุณกำลังกังวลว่าเอ๊ะถ้าลงเรียนไปแล้วเนี่ยจะทำได้ไหมเนี่ย มันยากเกินไปหรือเปล่าสำหรับคุณแบบอุ๊ยอายุมากแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจเลย มันอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆว่าคุณจะตัดสินใจหรือเปล่า มีบางคนนะคะ บอกว่าอยากเรียนจองมาแล้วด้วย แต่ก็ยังบอกว่าไม่มีเวลา ก็อ้างไปเรื่อยๆว่าไม่มีเวลา ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเวลาคุณเชื่อไหมคะ คุณก็จะไม่มีวันมีเวลาที่จะมาทำตรงนี้จริงๆ แต่ถ้าคนที่อยากจะทำจริงๆ อยากจะมีรายได้หรือว่าอยากจะสำเร็จจริงๆ เขาจะหาเวลามาเรียนได้อย่างแน่นอน ครูแหม่มรับรองเลยนะคะ เพราะครูแหม่มเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนก็ทำงานประจำ แต่ก็ยังเจียดเวลาเสาร์อาทิตย์มาทำออนไลน์นะคะ ก็สามารถทำเงินได้จากออนไลน์ วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะมีรายได้บนออนไลน์ แค่คุณลงมือทำแค่นั้นเอง ถ้าใครในที่นี้ อยากสำเร็จ ให้ลงมือทำนะคะ ใครในที่นี้ที่อยากสำเร็จพิมพ์มาเลยค่ะว่าสำเร็จ คุณได้แน่นอน ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ